นะคะยังไงขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอาเชค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มอบหมายภารกิจจากรุ่นพี่ในวันนี้
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาเป็นตัวแทนที่ออฟฟิศกันนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ก็ฝากดูกับเป็นทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ผมมาคนเดียวแต่ จะมีคนใหม่คนหนึ่งมาครับผมก็เดินทางมาครับ
ค่ะน้องจุงนะคะตอนนี้ก็มีผลงานนะคะซีรีส์จากเราด้วยนะคะยังไงก็ฝากทุกคนด้วย
ก็คืนนี้แล้วครับผมสองทุ่มครึ่งครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ห้าครับผม
มาร่วมงานนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้รู้ทีมงานแล้วตื่นเต้นไหม
รู้ทีมงานแล้วตื่นเต้นมากครับคือไม่เคยดูหนังแบบแบบบรรยากาศแบบนี้มาก่อนแบบ pool pool party แบบ cinema นะครับก็คือแบบตื่นเต้นมากครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะอเล็กแล้วก็น้องจุงนะคะจะพาทุกคนดูบรรยากาศนะคะสำหรับ Pool Cinema Party ของนี้นะคะยังไงตามเลยค่ะ
โอเค ดับเบิลดอ
อย่า spoil นะอย่าเพิ่ง spoil นะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผู้มาร่วมงานก็จะชมพร้อมกันเลยแล้วครั้งนี้เนี่ยบรรยากาศความตื่นเต้นก็คือการดูรอบสระว่ายน้ำแล้วก็นั่งแพดูในสระว่ายน้ำด้วยนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุดแรกจุดเช็คอินจุดแรกนะคะยังไงก็สามารถมาถ่ายรูปกันได้ตรงนี้นะคะ
อ่า
โอเค
นี่ครับหยิบเลย
เรื่องแรก
นี่ครับ เรื่องแรกนะครับ
เรื่องไหนเอ่ย
อ๋อ ครับผมเป็นเรื่อง Minions ครับ The Rise of Gru ครับผม
อ่ามินเนี่ยน
ค่อนข้างสนุกแล้วก็แบบมันมันมากๆผมขอชวนหลุยแล้วกัน
ค่ะ ชวนคุณหลุยค่ะ
ชวนหลุยครับหลุย หรือว่าแบบเอ่อ The The Champion ของเอ่อ Safe House Season สี่กับสามครับผม
อ่าแล้วต้องชวนคู่เขาไปด้วยไหมต้องชวนนีโอไปด้วยไหม
ใช่ อ่ะอย่าเลยครับไม่ต้องเอานีโอมาก็ได้
เอาแค่หลุยคนเดียวด้วยโอ้โห
เออเอาแค่หลุยเอาแค่หลุยพอก็ได้
โอ้โห
ดูไม่ให้นีโอดู
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้านีโอมาเดี๋ยวไม่ได้ดู
อุ๊ยยังไงเอ่ยชวนหลุยมาในฐานะเขาเป็นแชมเปี้ยนของ Safe House มีเหตุผลอื่นอีกไหมคะ
อ๋อกับหลุยก็คือตอนอยู่ Safe House คือสนิทกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบอยากแบบถ้าเป็นไปได้ก็อยากพาหลุยไปครับ
อือหือ อ๋อชวนไปผจญภัย
อืม
ใช่
หน่อย
แต่ย้ำอีกทีว่าไม่ชวนนีโอ
ใช่ใช่ ไม่ไม่ชวนนีโอครับไม่ชวนนีโอ
ชวนแค่คนเดียวนะคะตามกติกาใกล้แล้วโอเค
เราเล่นนะเรา อ่า
อ่า
ค่ะ
ได้ครับ
เรื่องที่สามค่ะ
กล่องต่อไปนะ
อืมกล่องต่อไปนะครับ โอ้ อ่าอ่าเรื่องนี้ครับโอเคเป็นเรื่อง
เรื่องที่อยากดูด้วย
เป็นเรื่องที่อยากดู Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับผม
ค่ะเรื่องนี้ชวนใครดี
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากดูมากๆด้วยก็เลยแบบถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไปกับดังครับผม
เราก็ลุ้นเนอะว่าสุดท้ายจะชวนใครไปดูเรื่องที่อยากดูที่สุดนะคะชวนน้องดัง
ใช่ ชวนน้องดังนะครับเอ้ยดังชวนดังใช่
ค่ะ <laughs> ชวนดังค่ะ
ชวนดังครับ
เหตุผล
เหตุผล
ใช
เพ่ราะว่าเป็นเรื่องที่
โอเคโอ้ย
ได้ไหม
นี่
ได้ยินไหมได้ยินไหม
เรามีเวทมนต์หรือเปล่าได้ยินไหมปุ๊บเสียง
ฮะ
มีคาถาเรียก
มาเลย
อ่ะ
เสียง
อยากขอแบบ
อ่า
replay กลับไปนิดนึงเมื่อกี้นะคะถึงเหตุผลเนาะ
อ่ะครับ ครับ
ว่าทำไมถึงอยากชวน
ครับ
น้องดังมาดูเรื่องนี้
ครับก็ <laughs> สำหรับเรื่องนี้ก็เหมือนเป็นเรื่องที่ผมอยากดูเป็นพิเศษครับก็เรื่องพิเศษก็พาคนพิเศษไป ครับ
อืมนะ
อืม
ชัดเจนเนาะ
ชวนนีโอไหม
ไม่ชวนเหมือนเดิม
ก็ยังย้ำว่านีโอไม่ได้ไปดูหนังกับจุงชัวร์ๆนะคะตอนนี้
เนียว ไม่ได้ด้วย
เรื่องพิเศษดูกับคนพิเศษ
อ่ะซึ่ง Doctor Strange นะคะ สี่ พฤษภาเข้าแล้วแล้วตอนนี้ Advance Ticket คนจองเยอะแล้วนะคะ
อุ๊ยใกล้มากแล้ว
ถ้าใครอยากดูต้องรีบจองนะ
ยังไงคะ จะจองเผื่อไหมหรือยังไงดี
จองเผื่อก็ได้ครับ
เอ้ย
ใช่เพราะว่าเรา
จุงต้องรีบจอง จุงต้องรีบจองเพราะว่าต้องดูวันแรกด้วยใช่ไหมพี่อลิสจริงๆ
เราไม่รู้ว่าเราจะมี
ใช่พอเรื่องอะไรอย่างนี้เดี๋ยวกลัวโดน
ถ้าเป็น Doctor Strange เนี่ยต้องดูวันแรก
spoil เนาะ
ค่ะ
นะครับเปิดเลย อืม โอเคนะครับ
เรากับว่ามีสิ่งพิเศษอยู่ในกระเป๋าใบนี้จริงๆนะคะ
ใช่เปล่าใช่เปล่า อ๋อ
เรื่องต่อไป
ทอครับ Love and Thunder ครับผม
ใช่ Love and Thunder นะคะสำหรับ Thor เพิ่งปล่อยตัวอย่างไป
เป็นกระแสมากๆนะคะ
เรา
ที่ทุกคนรอคอย
ชวนใครดี
ทอ ยากละสิ
ต้องคนพลังเยอะๆไหม
เรื่องนี้ คนพลังเยอะๆเหรอ
มีใครพลัง <laughs> มีใครพลังสู้เราได้ไหม
อ่ะไหนๆก็เล่นเขาแล้วเอาพานีโอไปแล้วกันครับช่วงนี้เขาผมเห็นเขาแบบเข้าฟิตเนสบ่อย
โอ
เขาแบบตอนอยู่เซฟเฮาส์เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากโชว์หุ่นแซ่บ
้
อ่
อ่าเขาอยากโชว์หุ่นแซ่บ
เข้ากับตอเหมือนกันนะ
า
โชว์หุ่นแซ่บ
อ่า งั้นเรื่องนี้ก็พานีโอไปแล้วกันครับผม
อันนี้คือแนวแนวกลัว
นี่นีโอได้ดูหนังแล้ว
กลัวเพื่อนน้อยใจ
<laughs> ครับ ไปนะไปดูนะนีโอถ้าดูอยู่ตอนเนี้ย ไป
เจ็ดกรกฎาคมนี้นะคะพบกับต่อเรื่องสุดท้ายค่ะพี่อลิส
เรื่องสุดท้ายใช่ไหมครับ เรื่องอะไรนะ
โอเคค่ะเรื่องสุดท้ายคือเรื่อง
อุ้ย อ๋อ บุตรบุ อืม
บุพเพสันนิวาส
บุพเพสันนิวาสสอง
อ๋อบุพเพสันนิวาสสองใช่ไหมครับ
สอง
ใช
โอเค่ อ่านภาษาไทยไม่ค่อยออกครับ <laughs> ครับผม
พี่โป๊พี่เบลล่า
จะเล่นอะไรต่อดีอะ
ฮะ
อเจ้า
บุพเพสันนิวาสใช่ไหมครับ
ค่ะบุพเพสันนิวาสสอง
อ๋อเจ้าอ๋อเจ้า
ชอเจ้า
แต่เข้าสู่
อ๋อเจ้า
อุ้ย
เออใช่ไหม
ใช่เลย
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเคยเคยเคย
ใช
เคยฟั
่
ดูอยู่ครับ
งอยู่เนาะ
เคยดูอยู่ครับก็จำได้ว่าแบบช่วงที่ on on กำลัง on ก็คือทุกคนช่วงช่วงนั้นคือทุกคนแบบกลับบ้านไปดูกันหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามเหมือนกัน
ครั้งนั้นเป็นละครครั้งนี้ภาพยนตร์ครั้งแรก
เป็นภาพยนตร์ซึ่งเป็นฟอร์มใหญ่ที่สุดของปีนี้ด้วยสำหรับภาพยนตร์ไทย
อืมฟอร์มใหญ่สุดภาคสองไทยไทยไทยเดีย
ผมว่าไทยๆเนี่ย ถ้าไทยๆนะ
ชวนรุ่นพี่บ้างไหมรุ่นพี่
ชวนรุ่นพี่แล้วกัน
อืม
ชวนพี่เตแล้วกัน
ว่าแล้วใช่ต้องเป็นเตตะวัน
ผมว่าผมว่าถ้าไทยๆอ่ะต้องแบบเป็นพี่เตอ่ะเพราะว่าแบบ
ภาษาพูดเขาเนาะ
ใช่ภาษาพูดเขามีความเก่าแก่มีความมีความศัพท์โบราณค่อนข้างเยอะมากๆเวลาแบบผมดูพี่เขาแบบไปรายการนู้นไปอะไรนี่ผมรู้สึกว่าพี่เขาแบบมีความไทยสูงมาก
ค่ะ
ก็เลยถ้าเป็นไปได้ก็ ดู กับพี่เตแล้วกันครับเผื่อแบบระหว่างที่ผมดูอ่ะอาจจะมีศัพท์ไทยโผล่มาอะไรเงี้ยเอ้ยพี่เทแบบพี่เตเป็นแบบ
แปลให้หน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
แบบศัพท์นี้มันแปลว่าอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่าพี่เตได้สิทธิ์นี้ไปนะคะไปดูบุพเพสันนิวาสกับน้องจุงนะคะ
ครับครับพี่เตแล้วกัน
ใช่
นี่ก็นี่เป็นตัวอย่างภาพยนตร์ที่จะเข้าในปีนี้นะซึ่งจริงมีเยอะมากที่เราดู trailer ไปนะคะแต่ว่าวันนี้พี่อลิสว่าเราจะดูภาพยนตร์เรื่อง
Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore
Secret of Dumbledore ครับผม
ซึ่งพี่มินเชื่อว่าตอนนี้แฟนๆที่นี่ก็พร้อมแล้วแล้วก็มันไม่ใช่แค่การนั่งดูธรรมดานะเพราะทุกคนจะต้องเตรียมลงน้ำ
เออ อ๋อค่ะ
นะคะเพื่อที่จะดูเพราะว่า
ทุกคนลงน้ำเหรอครับ จริงเหรอทุกคนลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
Pool Cinema ไง ใช่ค่ะทุกคนจะลงน้ำค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ตอนนี้คือบัตร วี ไอ พี ที่เอ่อเตรียมแพรไว้เนี่ยยังไม่ได้ลงเข้าสู่พื้นที่จริง
สามารถ ใช่ซึ่งตอนนี้สามารถที่จะรับแพแล้วก็ลงน้ำได้เลย
อ๋อคือทุกคนที่อยู่ตรงขอบสระทุกคนเนี่ยก็คือจะลงมาดูด้วยกันตรงน้ำเลย
ใช่ เพราะว่านี่เป็น first time in Thailand ที่เป็น Pool Cinema Party ค่ะ
อ่าโอเคครับผม
ใช่ค่ะ เอาเป็นว่าใครที่รับชมอยู่นะคะ ทั้งที่อยู่ที่งานแล้วก็ทางไลฟ์นะคะของ เอส เอฟ Cinema นะคะ ก็สามารถ แฮชแท็ก เอส เอฟ เอ็กซ์ The Mall Pool Cinema ได้เลยนะคะ พี่มินมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆที่อยู่ที่นี่และชมทางไลฟ์ไหมคะ
ค่ะก็จริงๆนะคะต้องที่พี่อลิสแจ้งไปแล้วนะคะว่าน้องออฟน้องกันไม่สามารถมาร่วมงานได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ออฟหายไวๆนะคะแล้วก็สำหรับส่วน
ครับผมตรงนี้ครับ
baby ทุกคนนะคะทาง เอส เอฟ Cinema ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ทั้ง เอส เอฟ และ The Mall นะคะก็ยังเตรียมความสนุกในการที่จะจัดกิจกรรมให้กับทุกคนก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะ enjoy party นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณจุงด้วยนะคะที่
ขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับ
นั่งวินมอเตอร์ไซค์
อุ้ยมา
มาภายใน
เป็นแบบเป็นเหตุการณ์แบบ
ยี่สิบนาทีเพื่อที่จะมาร่วมงานแทนพี่ออฟกับพี่การนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะค
ค่ะ
ก็เป็นเป็นแบบเหตุการณ์แบบฉุกละหุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ะ ใช่
ก็แบบอยากให้แบบพี่เอาหายไวๆนะครับก็จริงก็คืออยากจริงก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขาสองคนมาอยู่ที่นี่เหมือนกันก็
ค่ะ อืม
ก็ยังไงก็แบบในวันนี้ก็เป็นฐานะแบบเป็นตัวแทนพี่ออฟพี่กันนะครับก็ฝาก baby ทุกคนด้วยนะครับก็จะบอกว่าผมก็เป็น baby เหมือนกัน
น่ารักตรงนี้เนาะ
ครับผม
ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่มินแล้วก็ขอบคุณจุงมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะส่วนน้องกันก็วินมอเตอร์ไซค์ยังไม่ถึงเดอะมอลล์งามวงศ์วานที่เราอยู่นะคะก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าเดี๋ยวน้องจะมาแล้วก็อาจจะทักทายแฟนๆแล้วอาจจะสัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนอีกทีหนึ่งนะคะ